สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิ๋งครับ พี่น้องมาสรุปยอดนะครับ สำหรับมาลัยทิพย์เปิดฤดูกาลนะครับ วันที่ 24 นะครับ คือมื้อนั้นนะครับ มื้อที่น้องเดินทางไปบ้านแพงนะครับ ก็ได้มอบมาลัยไปแล้วนะครับ รอบแรกคือ 40,121 นะครับ มื้อนั้นมอบไป 40,121 นะครับ แล้วก็หลังจากมื้อนั้น FC ก็โอนมาเรื่อยๆ นะครับ โอนมาเรื่อยๆ ทั้งเข้าบัญชีบ่าวโทนนะครับ แล้วก็เข้าบัญชีแม่หน่อยนะครับ นี่ก็คือถ้าทักมาหาบ่าวโทนนะครับ จะรวมอยู่ในมาลัยทิพย์ทั้งหมดนะครับ จะเข้าบัญชีใครก็รวมอยู่ในมาลัยทิพย์นะครับ ทั้งหมดนะครับ นี่ต่อจากมื้อนั้นนะครับ ก็จะมีพ่อตี พ่อตี ทอ นะครับ แม่ FC พะเยา พ่ออ้นนะครับ พ่อชนะโชตินะครับ แม่สมศรี แม่น้อยสารคามนะครับ FC เมืองบุรีรัมย์ แม่พิชาภานะครับ แล้วก็แม่ชมนาทนะครับ พ่อสุรพัฒน์ พ่อชัยละ พ่อสมัยแผงบุตรดานะครับ พ่อจำรัด แม่ยศศรีเพชรนะครับ พ่อเอกบางบอน พ่อสว่างนะครับ แม่อ้วน ขายผ้าพังโคนนะครับ สกลนคร พ่อเดชานะครับ พ่อปัญญา แม่นาลี แม่ปริญญานะครับ พ่อหลอด แม่วาสนานะครับ พ่อฮักเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็แม่ขวัญเรือน พ่อโย แม่รัตนานะครับ แล้วก็แม่พิง แม่นภัสวรรณนะครับ แล้วก็ FC ปทุมธานี พี่หวานลาดกระบังนะครับ แล้วก็แม่สุทินนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับ บ่าวโทนก็ตัดยอดแล้วนะครับ รวมเข้าไปอีกนะครับ คือ 18050 นะครับ รวมเข้าไปอีก 18050 นะครับ รวมนะครับ มาลัยทิพย์ทั้งหมดนะครับ รวมกับที่มอบมื้อที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นจะเดินทางไปนะครับ 40121 นะครับ กับ 18050 นะครับ รวมแล้วเป็น 58,171 นะครับ 58,171 นะครับ นี่คือมาลัยทิพย์มื้อเปิดฤดูกาลนะครับ มีรายชื่อก่อนหน้านี้ประมาณสี่แผ่นนะครับ เดี๋ยวสิให้น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแบบนี้เลยล่ะครับ นี่ถ่ายรูปเป็นกระดาษแบบนี้แล้วก็โพสต์ขอบคุณในเพจ ในเฟซเพิ่นนะครับ เฟซน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ส่วนยอดนี้เดี๋ยวบ่าวโทนจะโอนให้แม่หน่อยนะครับ เพราะว่าน้องบ่อยู่ จะโอนให้แม่หน่อยนะครับ ยอดนี้นะครับ นี่ ส่วนที่ FC นะครับ ฝากทำบุญนะครับ บุญกฐินเนาะ ถ้าทักมาถามหมายเลขบัญชีก่อนก็จะได้หมายเลขบัญชีวัดนะครับ จะได้หมายเลขบัญชีวัดนะครับ ผู้ใดทักมาสอบถามแล้วจะได้หมายเลขบัญชีวัดนะครับ พี่น้อง ก็คือหมายเลขบัญชีนี้นะครับ หมายเลขบัญชีวัดที่ร่วมบุญกฐินนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ พี่น้อง จะเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ ส่วนนี้ก็คือที่เพิ่นโอนมาลัยมานะครับ โอนมาลัย แล้วก็มีมาลัยด้วย มีบุญกฐินด้วย นี่บ่าวโทนจะแยกไว้นะครับ ตัวนี้คือเข้าบัญชีแม่หน่อยนะครับ ส่วนนี้คือเข้าบัญชีบ่าวโทนนะครับเนี่ย นี่ครับ ที่ลงเล่มนี้ไว้เพราะว่าจะได้ฮู้จำนวนเงินนะครับ จะได้โอนจากบัญชีบ่าวโทนเข้าบัญชีวัดนะครับ ถูกต้องตามจำนวนนะครับ บ่ขาดบ่เกินนะครับ ถ้าขาดก็คือสิเผื่อไว้นะครับ บ่าวโทนสิเอาเงินเจ้าของโอนเข้าไปนำนะครับ บ่อยากให้มันตกค้างนะครับ พี่น้อง เป็นเงินบุญเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือบัญชีวัดนะครับ ใผอยากร่วมบุญกฐินนะครับ จะเป็นบัญชีนี้นะครับ คือบัญชีธนาคารกรุงไทย 311 นะครับ 339 9068 นะครับ 311 339 9068 นะครับ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดหนองคูนะครับ นี่คือบัญชีบุญกฐินนะครับ พี่น้อง ผู้ใดร่วมบุญกะทักหาบ่าวโทนนะครับ ทักหาบ่าวโทนทางเฟซนี่เลยนะครับ พี่น้อง นี่ เฟซนี้นะครับ นี่คือเฟซบ่าวโทนนะครับ บ่ว่าจะเป็นการมอบมาลัย หรือว่าการร่วมทำบุญกฐิน หรือว่าการสั่งจองเสื้อนะครับ ให้ทักมาเฟซบ่าวโทนได้เลยนะครับ ส่งข้อความหาบ่าวโทนได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่ศิลานะครับ นี่คือที่บ่าวโทนเตรียมไปส่งครับ นี่ เมื่อวานส่งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มื้อนี้อีกรอบ รอบส่งมื้อนี้นะครับ นี่คือแพ็คไว้แล้วครับ เตรียมใส่กล่องนะครับ เตรียมใส่กล่องส่งนะครับ เหลืออยู่บ่หลายครับพี่น้อง เหลือแค่นี้ นี่นะครับ กำไล กำไลรุ่นรวยล้านล้านนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีกล่องนะครับ แต่ว่าจะมีถุงใส่แบบนี้นะครับ จากวัด จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่กำไลรุ่นนี้ครับ รุ่นรวยล้านนะครับ จะมีกล่องนะครับ แล้วก็มีเลขโค้ด รุ่นนี้จะอีกราคาหนึ่งนะครับ จะแผ่นยันต์นะครับ จะเหลืออยู่แผ่นเดียวครับ แผ่นยันต์รวย ยอดรวยๆ นะครับ แผ่นยันต์ แผ่นทองนะครับ แผ่นยันต์ แผ่นคาถานะครับ นี่จะเหลืออยู่แผ่นเดียวครับ ตะกรุด ตะกรุดจะเหลืออยู่สี่นะครับ สี่ชุด สี่หรือสามเนี่ย ตะกรุดเหลือสามชุดนะครับ ตะกรุดยันต์นะครับ ตะกรุดยันต์ยอดรวยๆ นะครับ จะเหลืออยู่สามชุดนะครับ นะ ส่วนเบี้ยแก้จนนะครับ นี่จะเหลือสองนะครับ ผู้ใดสนใจรุ่นใดทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ทางเฟซบ่าวโทนนะครับ ทักสอบถามได้ที่เฟซบ่าวโทนนะครับ หรือว่าผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ เสื้อ ตอนนี้นะครับบ่าวโทนโพสต์ไว้หน้าเฟซแล้วนะครับ เสื้อโพสต์หน้าเฟซแล้วนะครับ เนี่ย จะมีนี่เลยครับ รุ่นใหม่นะครับ รุ่นเปิดฤดูกาล จะมีไซส์เด็ก ไซส์ S M L XL 2XL ถึง 6XL นะครับ นี่สองสีครับ สีชมพูกับสีม่วงครับ ชมพูขาวกับม่วงขาวนะครับ ส่วนรุ่นนี้ครับ รุ่นเจ็ดสีนะครับ สีเหลืองจะมีไซส์ L กับ XL สีเขียวจะมีไซส์ L กับ XL สีชมพูจะมีไซส์ L กับ XL นะครับ สีโอรสจะเหลือ XL นะครับ แล้วก็สีม่วงจะเหลือไซส์เด็กนะครับ นี่ครับ ทักมาสอบถามหน่อยครับ เสื้อให้โอนบัญชีกสิกรของแม่หน่อยนะครับ เสื้อโอนบัญชีกสิกรของแม่หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอีหยัง ทักเฟซบ่าวโทนมาได้เลยครับ พร้อมส่งมากครับ วันนี้พร้อมส่งมากเลยครับ โอนวันนี้ส่งวันนี้ครับ โอนวันนี้ส่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะเคลียร์มาลัยเปิดฤดูกาลก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเราก็จะเดินทางแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ